หกวันนะครับ สวยมากเลยนะครับ ก่อนที่เราจะนำต้นกล้าไปปลูกนะครับ ให้ฉีดยากันแมงเต่าทองนะครับ ไม่ต้องฉีดมากนะครับ ฉีดแค่บางๆนะครับ แล้วเราก็ย้ายย้ายต้นกล้านะครับ ให้รากเขาออกอย่างนี้นะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้ต้นแข็งแรงนะครับ เวลาเราไปปลูกไว้กลางแจ้งกลางแดดนะครับ เราเอาเขาออกจากถาดนะครับ เขาจะเฉานะครับ แต่วันนี้คือเราซ้อมนะครับ คือทำให้เขาเฉาก่อนนะครับ วันนี้ผมจะทำให้เขาเฉานะครับ น้ำจะไม่ลดนะครับ แต่เราก็เฝ้าดูอาการครับ เหมือนเขาจะเฉาลงนิดนึงนะครับ แล้วค่อยให้น้ำนะครับผม แล้วต้นเขาจะปรับสภาพแข็งแรงเลยนะครับ พรุ่งนี้ไปโดนโดนแดดแบบเต็มที่ก็จะไม่มีปัญหานะครับ ก็จะไม่เสียไม่ตายนะครับ นี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ควรรู้มากเลยนะครับผม เพราะว่าหลายท่านเจอปัญหาว่าไปปลูกทำไมถึงตายเหี่ยวเฉาตายนะครับ คือทำอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยรากเขาจะเยอะนะครับ เห็นไหม แต่ผมยกออกมานะครับ รากตรงนี้เขาจะเฉานะครับ แต่จะมีบางรากที่จะยุบไปนะครับ แต่บางรากก็ยังจะอยู่นะครับ แล้วต้นเขาจะแข็งแรงเลยนะครับ ให้มีแค่ในหลุมแค่นั้นนะครับผม ดูนะครับ นี่คือต้นกล้าหกวันนะครับ พรุ่งนี้ลงดินได้เลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งพัน ก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย นะครับ โอเค เป็นขั้นตอนการเจาะผ้านะครับ อันนี้คือคุมไว้ก่อนนะครับ เผื่อว่าฝนมันตก เดี๋ยวจะทำไม่ได้นะครับ แต่ดันฝนไม่ตกนะครับผม ถ้าไม่คุมก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เราก็มองข้างหน้าไม่รู้นะครับ คือจะมาเจาะผ้าครับวันนี้ เตรียมปลูกนะครับ จะปลูกพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับ กระป๋องที่ใช้เจาะผ้านะครับ ก็เป็นกระป๋องฟักทองนี่แหละครับ ทำครั้งเดียวทิ้งไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ก็ก่อกองไฟนะครับนี่นะครับ ก็เอาถ่านใส่ในกระป๋องนะครับ แล้วเอาผ่าไม้ไผ่เงี้ยเสียบง่ายๆเลยนะครับ แกงนะครับ ให้ไฟมันร้อนกระป๋องมันร้อนนะครับ เดี๋ยวตูดมันร้อนครับ นี่ก็ทำความสะอาดรอบแปลงนะครับ ไม่ให้หนูไม่ให้อะไรเข้านะครับ นะครับง่ายๆนะครับเราเจาะเลยนะครับ เนี่ยวางลงนะครับเป็นรูเลยนะครับเราก็กะประมาณนะครับ แปดสิบเซนนะครับ เนี่ยครับจ้ำเดินไปเรื่อยๆเลยครับ เราเดินเก้า มันจะประมาณเดียวกันนะครับ นี่ครับ ลงครั้งเดียวแล้วก็ขึ้นครั้งเดียวแล้วก็ขึ้นเลยนะครับ ครับ ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับทำง่ายๆนะครับผม หลายคนว่าจะเจาะยังไงหาอะไรมาตัดโน่นนี่นั่นไป มันไม่ได้ยากลำบากขนาดนั้นนะครับการทำนะครับ ขอแค่รู้สูตรรู้เทคนิคนะครับ ดูนะครับ จำไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับวิธีเจาะผ้านะครับ ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับเราไม่ได้เน้น ความสวยของ แปลงหรือว่า รูเจาะนะครับ เราเน้นที่ผลงานลูกของฟักทองนะครับ นะครับเราเจาะไปเลยครับถ้าเกิดว่ามันเริ่มไม่ร้อนแล้วก็แกว่งหน่อยครับ ไม่หลุดหรอกครับ นะครับแล้วก็ไปต่อครับ เติมถ่านไม่เกินสองหนนะครับ ก็จบนะครับไม่อะไรมากมายนะครับ ครับวางไปเรื่อยๆเลยครับ ตัวไหนที่มันไม่ร่อนออกมานะครับเวลาเราปลูกเราก็ค่อยเอาออกนะครับ เนี่ยนะครับ ดูนะครับ ก็ประมาณเดียวกันนะครับไม่ เกินกันก็ไม่มากแต่ก็เราคือเราคำนวณแล้วมันอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับ ง่ายไหมครับ หลายคนมือใหม่ก็กลัวโน่นนี่นั่นนะครับว่าจะทำไม่เป็น จะทำยังไง มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับผม กดติดตามผมไว้นะครับ ผมทำอะไรเดี๋ยวลงให้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เออหลายคนอาจจะมองนะครับว่าที่คนยังไม่ได้ดูคลิปแรกนะครับ คือผมทำ ร่องเดี่ยวนะครับระยะห่างคือหกเมตรเลยนะครับต่อแปลงนะครับ นะครับ ตัวนี้ผมทำสูตร ไม่จัดเถานะครับปล่อยให้เข้าไปตามธรรมชาตินะครับ แต่ก็จะ จัดแต่คือว่าจัดตรงไหนที่ เถามันไม่ไปคุมดินที่เป็นดินพื้นที่ว่างนะครับเราก็จะแต่งให้ไปเฉยๆนะครับ ตัวนี้คือไม่ได้แต่งให้เป็นระเบียบแบบ ร่องคู่นะครับ ถ้าทำร่องคู่ยังไงต้องแต่งนะครับ นะครับ ง่ายไหมครับ หลายคนออกอาจจะมองนะครับ ว่าโดนสายข้างล่างจะรั่วไหมครับ ไม่รั่วนะครับ มันไม่ มันไม่ถึงนะครับ มันโดนแค่นิดหน่อยนะครับ เนี่ย มันจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าผ้ามันขาดก่อนแล้วครับ เราไม่ได้ ไม่ได้กดนานนะครับ คือวางแล้วก็ยกครับ รู้ว่ามันขาดก็ยกเลยครับ ความร้อนมันจะยังไม่ถึงสายนะครับ แต่เราก็พยายามมองนะครับ อย่าให้โดนสายครับ เพราะว่ามันก็จะมีร่องของมันมองให้เห็นอยู่ครับ ว่าสายไปตรงไหนนะครับ ถึงโดนก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ รั่วก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะฟักทองเขาชอบน้ำอยู่แล้วครับผม นี่นะครับ ใช้เวลาเจาะร่องหนึ่งก็ไม่เกินสามนาทีนะครับ แล้วก็เดินแล้วก็ก้าวแล้วก็วางนะครับ คือเราก้าวเสมอมันก็จะพอดีตลอดนะครับ มือเราก็จะวางลงตรงก้าวพอดีนะครับ ก่อนปลูกนะครับ เราก็ต้องดูดินด้วยนะครับ ว่าดินเรายังชุ่มอยู่ไหมนะครับ ถ้าดินยังไม่แห้งนะครับ ก็สามารถปลูกได้เลยนะครับ ไม่ตายนะครับ เนี่ย ถ้าดินอย่างเงี้ยปลูกได้เลยนะครับ คือน้ำนะครับ ผมถ้าไม่จำเป็นนะครับ ผมจะยังไม่ค่อยอยากให้ปล่อยนะครับ เพราะว่าถ้าดินในผ้ามันยุบลงครับ มันแน่น รากของมันจะเดินช้านะครับ ฟักทองจะไม่สวยนะครับ คือปล่อยก็แค่ปล่อย ไม่ให้ฟักทองเฉาก็พอนะครับ มีความชื้นขึ้นมาก็ได้ครับ นะครับ นี่คือขั้นตอนของการเจาะผ้านะครับ ก็ได้จบลงนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมปลูกผมจะทำให้ดูอีกนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูอีก มีอะไรข้องใจหรือว่าสอบถามนะครับ ก็ถามผมมาได้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ